อย่างเรื่อง twenty-eight Days Later นะครับ เป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกๆที่สมัยเด็กผมดูและซอมบี้เรื่องนี้มันวิ่งไวมาก โดยภาคใหม่ที่กำลังจะมาในปีหน้านะครับ จะใช้ชื่อว่า twenty-eight Year Later นะครับ โดยภาคล่าสุดมันก็ได้มีแบบว่าภาพหลุดๆออกมาแล้วบ้างแหละ ก็คือเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ และความเจ๋งของภาคล่าสุดเนี่ยคือมันถ่ายด้วย iPhone สิบห้า Pro Max เว้ย ไม่รู้ว่าถ่ายทั้งเรื่องปะนะแต่มันก็มีภาพหลุดออกมาแล้วว่าใช้ iPhone สิบห้า Pro Max ในการถ่ายทำ แต่ไม่ใช่ iPhone แบบไปถ่ายเพียวๆนะ มันก็จะมีเสริมออปชั่นของเลนส์การถ่ายหนังอะไรพวกนี้ไปด้วย อืม โอเคครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ผมอยากจะพาเล่าเรื่องราวย้อนหลังว่าภาคแรกเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อืม
หลังจากที่กลุ่มผู้เรียกร้องสิทธิเพื่อสัตว์ทดลองนะครับได้บุกเข้าไปในสถานีวิจัยแห่งหนึ่งในเมืองแคมบริดจ์และพบกับแม่ลิงชิมแปนซีนะครับที่ถูกขังไว้ กลุ่มผู้ต่อต้านไม่ฟังคำเตือนของนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ว่าลิงชิมแปนซีตัว